สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่มาโนชกลับมาคลิปนี้ครับนำเอาเรื่องราวของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้มาเล่าสู่กันฟังครับกระแสข่าวที่กระเพื่อมขึ้นมาในวันนี้นั่นก็คือเรื่องราวของน้อง อินคูชิซึ่งเป็นผู้เล่นของทีมชองคอนชังเรดสปาร์คครับ วันนี้มีกระแสข่าวขึ้นมาบอกว่าน้องอินคูชิได้เอื้อนเอ่ยวาจาออกมาบอกว่า ฉันอยากจะเป็นสมาชิกทีมชาติเกาหลีใต้ แค่นั้นแหละนะครับ แฟนๆเกาหลีใต้นี่ก็กระเพื่อมขึ้นมาอีกเหมือนกันครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ภายใต้ ทัวร์ที่โหมกระหน่ำเข้าโจมตีชองคอนชังเรดสปาร์ครวมทั้งน้องอินคูชิรวมทั้งโค้ชโกฮีจินด้วยครับ ซึ่งบรรทัดเส้นสุดท้ายของตารางก็ยังคงเป็นของชองคอนชังเรดสปาร์คนั่นเองครับ วันนี้มีข่าวขึ้นมาเขาบอกว่า อินคูจิ ได้พูดออกมาได้ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า ฉันอยากจะเป็นสมาชิกทีมชาติเกาหลี เขายังได้เขียนต่อครับข่าวนี้เขาบอกว่าอินคูจิซึ่งเป็นผู้ที่ สร้างรายได้มหาศาล จาก Box Office ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการขายตั๋วน่าจะเป็นการขายอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาสนับสนุนวีลีกเอาไว้เป็นเม็ดเงินมหาศาลครับ พูดง่ายๆว่าเรตติ้งของทางนี่สูงมากทีเดียวครับสร้างเม็ดเงินให้กับโคโววีลีก ถึงกับใช้คำพูดบอกว่าอินคูชิ กอบกู้วีลีกเอาไว้ และวันนี้ได้งัดไพ่ใบสุดท้ายออกมาใช้แล้ว นั่นก็คือ ฉันอยากเป็นสมาชิกทีมชาติเกาหลี แต่การประเมินผลงานในสนามของคูอิชิเป็นที่น่าหดหู่ใจนี่สื่อเขาบอกอย่างนี้เลยนะครับ เรตติ้งผู้ชม 1.5% ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีผู้คนโบกธงมองโกลเพื่อเชียร์แต่เมื่อพิจารณาดูจากตัวเลข2คะแนน และอัตราความสำเร็จ 14% แล้วตอนนี้ อินคูชิอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในฤดูกาลหน้า การแปลงโควต้าเอเชียเป็นฟรีเอเจนซี่กับการแข่งขันของผู้เล่นระดับสูง และยังมีทางเลือกที่เรียกว่าการขอสัญชาติแบบพิเศษอีกด้วยอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกัน การเลือกแบบนี้เป็นความคิดความฝันที่ควรค่าแก่การสนับสนุนจริงหรือ นี่ก็คือความจริงที่ต้องการ อะไรที่กำหนดขอบเขตเอาไว้ไม่ได้ ทั้งทางแง่ลบทั้งทางแง่บวกครับเข้ามาประดังประเดเข้ามาทันทีกับคำพูดของอินคูชิ ทั้งที่ก่อนหน้านี้อินคูชิถูกทัวร์ลงฉ่ำเลยครับ การสร้างข่าวขึ้นมาแบบนี้น่าจะเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นข่าวไหม เราต้องมองได้หลายแง่มุมครับเพราะว่าสื่อของเกาหลีใต้ครับเขามีการจัดเป็นรูปแบบพอสมควรทั้งสื่ออวยทั้งสื่อโจมตีถ้าสื่อที่ไม่เข้ากับสื่ออวยเขาก็จะตามเช็คบิลอะไรประมาณนั้นหรือไม่ก็ดึงเข้ามาเป็นพวกพ้องเดียวกันพูดง่ายๆอินฟูคนไหนที่ ออกนอกการรายงานข่าวของทางโคโววีลีกเขาเนี่ยเขาจะพิจารณาทันทีครับ เป็นอย่างนั้นการให้ข่าวแบบนี้เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นไหม แฟนๆเกาหลีใต้เขาจะว่าอย่างไรครับท่านผู้ชมลองมาดูกันเพราะอย่าโนดพูดกลางๆนำสื่อของเกาหลีใต้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ คอมเมนต์แรกนี่เขาบอกว่าฉันหวังว่าคุณจะเติบโตมากขึ้นกว่านี้ใน3เดือนนี้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ไม่ใช่เรื่องของความนิยมแต่เป็นเรื่องของฝีมือ นั่นเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเธอเนี่ยยังเด็กดังนั้นเธอยังมีโอกาสเธอฝึกซ้อมอย่างหนักในตำแหน่งการรับลูก ก็หมายความว่าอินคูชินี่เกมรับยังไม่ดีการรับลูกยังไม่โอเค ยังไม่พร้อมที่จะสร้างสรรค์เกมในทางที่ดีได้ คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าสุขภาพจิตของอินคูชิสำคัญที่สุด มืออาชีพที่มีจิตใจอ่อนแอก็เป็นเพียงแค่นักเล่นงานอดิเรกเท่านั้นนี่เขายังบอกว่าอินคูชิยังไม่เหมาะที่จะอยู่ในการเล่นอาชีพ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ฉันสนับสนุนอินคูชิเสมอสู้ๆนะอันนี้เขาก็มองทางแง่บวกครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าปัจจุบัน DTK ต้องการกระบวนการที่อาศัยทักษะ และความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าอินคูชิสุดน่ารักฝึกฝนและออกกำลังกายสู้ๆคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันเข้าใจว่าอินคูชิต้องการพัฒนาอีกมากแต่ที่แปลกนั่นก็คืออริซาชาเนตเป็นนักกีฬาผู้เล่นรับจ้างกลับไม่พูดอะไรเลยฉันคิดว่าจาเน็ต มีปัญหามากกว่า เขาวิ่งไม่หยุดในทุกเซตแต่คะแนนที่เขาได้มากลับไม่ดีนักและความผิดพลาดของเขาเองก็ร้ายแรงกว่าที่คิดซะด้วยมีคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์นี้บอกว่านั่นก็จริงแต่ตอนนี้เราอยู่อันดับท้ายสุดของรอบ 4 ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างชาติตอนนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาผู้เล่นเก่งๆมาได้ แต่เราอาจจะจบฤดูกาลแบบกระชั้นชิดก็ได้แบบกระชั้นชิดก็น่าจะไม่ได้เข้าไปในรอบต่อไปแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าช่องค่อนข้างต่ำสุดมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อินคูชิและเจเน็ต อ่อนแอเกินไปก็น่าจะหมายถึงว่าอินคูชิกับจาเน็ตนี่ เล่นยังไม่ได้มาตรฐานอะไรประมาณนั้นนะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเป็นคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์ตะกี้นี่เขาบอกว่าปัญหาของจาเน็ตอยู่ที่การโจมตีเท่านั้น เธอไม่มีพลังการโจมตีที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้เธอยังป้องกันได้ดีและมีทักษะในการรับบอลที่ดีพอสมควรแต่เธอกลับเก่งเกินไปและมีปัญหาในเรื่องของการเซตบอลด้วย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าถ้าคุณต้องการการยอมรับในฝีมือของคุณ คุณต้องทำให้ดีก่อน แล้วค่านิยมจะตามมาเองอินคูชิตั้งใจฝึกฝนต่อไปนะฉันเป็นกำลังใจให้คุณ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันจินตนาการถึงวันที่อินคูชิจะได้เป็นตัวแทนของเกาหลีใต้ สู้ๆนะอินคูชิพวกเราอยู่เคียงข้างเธอเสมอ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่านี่ไม่ใช่เป็นการประกวดความสามารถแฟนๆชองควันชังต้องการชนะไม่ใช่ความพ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า อันดับแรกฉันต้องการยอมรับในความสามารถของเธอก่อน จากนั้นเธอค่อยคิดเรื่องต่อไปก็หมายความว่าให้พัฒนาฝีมือของตัวเองขึ้นมาก่อนและค่อยคิดเรื่องเกี่ยวกับจะโอนสัญชาติแล้วมาเล่นที่ทีมชาติเกาหลีใต้เขาว่าอย่างนั้นนะเอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า มันเป็นเรื่องที่แปลกที่เราไม่ได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอินโดนีเซียอันนี้เป็นคน เป็นชาวอินโดนีเซียเข้ามาคอมเมนต์ครับ เกี่ยวกับเรื่องของทีมชองคอนชังอินโดนีเซียเขาใส่ใจมากครับเขาติดตามตลอดเพราะว่าเป็นทีมที่เมกาวตีอยู่เมื่อก่อนนะแล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงเอาไว้ครับแฟนๆของอินโดนีเซียเขาก็เลยฝังใจมาตั้งแต่นั้นมาครับ เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผู้เล่นอินคูชิผู้เล่นทีมชาตินะว่าไปนู่นเลยนะครับเขาก็อีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้โชคดีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากำลังรออินคูชิอยู่นะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับตู้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าได้โปรดเถอะฉันขอร้องอย่าพยายามเพิ่มยอดวิวเลยโกฮีจินน่ะโง่มากไปกว่านี้อีกแล้วหรือ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ามันอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ฉันคิดว่าโลภไปหน่อยไหมเพราะทีมชาติก็ยังยุ่งเหยิงกันไปหมดถึงแม้ว่าจะพยายามเอาตัวรอดในลีกอาชีพก็ตามต่อไปเป็นความคิดเห็นนี้ครับเขาบอกว่าหยุดบิดเบือนความคิดเห็น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าถ้าคุณไปที่เมืองพิเศษสุวรรณคุณสามารถไปเล่นวอลเลย์บอลที่คุณชื่นชอบได้ที่นั่น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า มาฝึกฝนการป้องกันการรับลูกก่อนดีกว่าแล้วค่อยฝึกการเลี้ยงบอลหลบหลีกไปข้างหน้า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไม่อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นในลักษณะนี้มันเป็นความคิดเห็นที่อันตราย ก็หมายถึงน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอินคูชิที่แสดงความคิดเห็นออกมาอยากจะเป็นทีมชาติเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเนี่ยฟังดูนะครับชาวเกาหลีใต้ท่านนี้ครับเขาบอกว่า ถ้ามีการจำกัดจำนวนผู้เล่นที่ได้รับสัญชาติเราก็ควรให้สัญชาติแบบรากุนฮาในบาสเกตบอล เอาจริงๆแล้วมีผู้เล่นระดับเดียวกันกับอินคูชิเยอะแยะไม่ใช่หรือ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าทำไมเขาถึงเล่นให้กับทีมชาติเกาหลีแต่เด็กนักเรียนมัธยมปลายเกาหลีทุกคนอยากเล่นให้กับทีมชาติอยู่นะเรามีเด็กที่มีพรสวรรค์ในระดับเดียวกับอินคูชินี่มากมายไม่ว่าจะเป็นเพราะรายการวาไรตี้มากมายหรือมีอะไรเกิดความผิดพลาดขึ้นมา โค้ชชองควนชังมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ชองควนชังจะหมดอนาคตแล้วอินคูชิก็จะหายไป เราควรบ่มเพาะพรสวรรค์ของเราเองดีกว่าไหมคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าน่าเสียดายที่เขาคิดแต่เขาคงทำไม่ได้เพราะว่าทักษะการรับลูกของเขานี่แย่มาก บางทีอาจจะแตกต่างออกไปถ้าเขาได้เรียนรู้จากโค้ชโยชิฮาระคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฤดูกาลหน้าอินคูชิเก็บกระเป๋าและเดินทางกลับมองโกลซะเลยนี่คือลีกอาชีพไม่ใช่ลีกสมัครเล่น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า นักเล่น bubble นักแสดงพลเมืองที่ได้รับสัญชาติสมาชิกทีมชาตินี่มันน่าทึ่งจริงๆเกาหลีใต้ หางนี่ดีจังเลยก็ว่าไปนู่นนะครับคนนี้เขาประชดประชันเข้ามาพอสมควร คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขอสัญชาติหรือฉันสนับสนุนคุณคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าการรับลูกของเธอเป็นปัญหาวิ่งไปรับของทั้งวัน รับแม้กระทั่งหลังกินข้าวรับรับรับฉันตั้งใจมากเกรดสำคัญที่ต้องเรียนให้ดี เอาละนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่โนดนำเอาเรื่องราวของอินคูชิมาเล่าสู่กันฟังครับจะเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรลึกๆแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชม รายได้เป็นกอบเป็นกำของโคโววีลีกมาจากอินคูชิคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถึงขนาดข่าวที่ไม่ได้เป็นติ่งของโคโววีลีกเขาก็ยังบอกว่า สร้างรายได้มหาศาลอย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับโคโววีลีกเพราะนั้น นี่ก็คือข้อพิจารณาอีกข้อหนึ่งที่อินคูชิจะได้รับคัดเลือกเข้าไปเป็นพลเมืองเกาหลีไหมต้องติดตามดูนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ก็คือโคโววีลีก เอาละพ่อใหญ่โนดเล่าสู่ฟังสั้นๆแค่นี้ครับมีข่าวคราวคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับพ่อใหญ่โนดครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเจอกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ